โวก้า
ฉันอยู่ที่นี่มา7 วันแล้ว เนื่องจากฉันได้จ่ายเงินค่าไถ่ไปถึง200,000 หยวน จึงไม่ได้ถูกทรมานอย่างเช่นคนอื่นๆ ผู้ดูแลที่นี่คือผู้จัดการหวัง หลังจากที่พวกเขาค้นพบเว็บไซต์ที่ฉันเคยออกแบบไว้ในโน้ตบุ๊กส่วนตัวของฉัน เขาจึงจัดให้ฉันเข้าสู่ทีมโปรแกรมเมอร์ โดยที่นี่มีการจัดลำดับขั้นอย่างเคร่งครัด พนักงานคอลเซ็นเตอร์จะอยู่ในระดับต่ำสุด ส่วนพนักงานบริการลูกค้าที่เป็นผู้หญิงหน้าตาดีก็จะถูกจัดให้อยู่ในระดับที่ดีขึ้นมา และกลุ่มที่ได้รับการปฏิบัติที่ดีที่สุดคือช่างเทคนิค หรือช่างเทคนิคโปรแกรมเมอร์ โดยจะมีที่พักในอพาร์ตเมนต์ เมื่อเทียบที่พักกับพนักงานอีก2กลุ่มแล้ว ที่นี่สุขสบายราวกับอยู่บนสวรรค์ ถัดจากอพาร์ตเมนต์มีห้องมืด2ห้องที่แยกออกไป ผู้จัดการหวังเล่าว่า ที่นั่นเป็นที่คุมขังสำหรับคนที่ละเมิดกฎของที่นี่
ที่แอปพลิเคชัน VOGA Music แล้วมาฟังกันเยอะๆนะ